พ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ สองสามห้า พ่อบ้านจั่ว ถ้าไม่ว่าอะไรข้าขอถามอะไรหน่อย ค่ายกลป้องกันขั้นห้านั้นเจ้าตระกูลเป็นคนสร้างไว้เหรอ อืม เป็นเช่นนั้น แม้เจ้าตระกูลจะอยู่แค่ระดับนักรบ แต่ก็ไม่อาจหยุดความตั้งใจที่จะเรียนรู้วิชาแปรธาตุต่างๆได้ ใช่แล้ว ค่ายกลเหล่านั้นเป็นฝีมือของท่านเจ้าตระกูลเอง ค่ายป้องกันขั้นห้าที่แม้แต่ระดับแดนเทพก็ไม่อาจสร้างได้ ท่านเจ้าตระกูลหลัวคืออัจฉริยะที่แท้จริง มิน่าองค์จักรพรรดิถึงส่งข้ามาเป็นการส่วนตัว แม้เขาจะอยู่แค่ระดับนักรบแต่สร้างค่ายกลขั้นห้าได้แล้วก็ร้อยปีจะมีสักกี่คนที่ทำได้ขนาดนี้ ช่างน่าเสียดาย เสียดายจริงๆที่เขาอยู่แค่ขั้นนักรบ แม้ค่ายกลจะแข็งแกร่งแต่ผู้ควบคุมอ่อนแอก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ข้าคงขอให้เขาเข้าร่วมกองทัพข้าเป็นนายพลและคงช่วยข้าร่วมรบกับพวกเอ๋อหลง เอ๋อหลงนี่น่าจะมีอีกอาณาจักรนะ เอ๊ะ ดีแล้วที่ไม่ได้บอกข้าเองเป็นคนสร้าง ไม่งั้นพวกเขาต้องพาไปแถบชายแดนแน่ๆ แล้วเป็นผู้ใดกันที่มันกล้ามาโจมตีตระกูลหลัว ทำให้พวกเจ้าทุกข์ทรมานและสังหารเจ้าตระกูลหลัว ยอดเยี่ยม ท่านจอมพลคงยังไม่รู้ถึงความโหดร้ายของพวกมัน ชิ แต่ก่อนเรามีคนเป็นแสนๆบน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 ภูเขานี้นะ แต่ ตอนนี้ลดลงไปเยอะมาก ตอนไหนกันที่ตระกูลเรามีคนเป็นแสนๆอะไรกันวะ เอ้ย โถ พี่จั่วฟ้าเล่นใหญ่มากเลยครับ ในอาณาจักรของข้ายังมีไอ้คนสารเลวคนไหนที่ฆ่าคนธรรมดาด้วยหรือ อีตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว ข้าจะจัดการพวกมันและนำความสงบมา โปรดให้ความเป็นธรรม ให้ความยุติธรรมแก่ตระกูลหลัวด้วยท่าน แน่นอน ข้าจะไม่ปล่อยให้คนชั่วฆ่าผู้บริสุทธิ์ได้ลิ้มรสกำปั้นแห่งความยุติธรรมของข้า ไม่ต้องห่วงนะแม่นาง ตอนนี้น้องหยุนไห่เป็นน้องเล็กของพวกเรา หรือแม้เราจะไม่มีวันสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เหล่าสี่พยัคฆ์จะไม่ปล่อยคนชั่วลอยนวลแน่นอน <laughs> พี่ใหญ่เราไม่พลาดเลยนะ เพียงแค่ปล่อยให้เรา ด้วยการสนับสนุนจากสี่นายพล ตระกูลหลัวซาบซึ้งใจนัก <laughs> เรื่องแค่นี้เองโธ่เอ๊ะ ในฐานะพ่อบุญธรรมไม่เพียงแต่ต้องดูแลความสงบในแผ่นดิน แต่เรื่องครัวเรือน หรือเรื่องต่างๆ ข้าก็ต้องดูแลเหล่าลูกบุญธรรมเช่นกัน พ่อบ้านจัวบอกมาพวกสารเลวมันเป็นใครอยู่ที่ไหน ข้าจะส่งทหารไปจับตัวมันมาทันที สมแล้วที่ท่านเป็นถึงเทพสงคราม งั้นข้าจะเรียนตามตรง หนึ่งในนั้นคือสำนักหุบเขาภูต ข้ามั่นใจว่าท่านจอมพลก็น่าจะรู้จักพวกเขา โปรดจัดการพวกมันและคืนความยุติธรรมแก่เรา เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าว่าไงนะพูดใหม่อีกที ใช่แล้วมันคือสำนักหุบเขาภูตมีอะไรหรือท่านจอมพล เอ่อ หมายความว่าศัตรูพวกเขาคือราชวงศ์ทั้งเจ็ด ไม่แปลกใจที่องค์จักรพรรดิต้องส่งข้ามา มันมีแต่สี่เสาหลักเท่านั้นแหละที่พอจะต่อกรกับพวกราชวงศ์ทั้งเจ็ดได้ ทำไมท่านไม่บอกอะไรข้าเลยฝ่าบาท ตอนนี้ข้าก็ถอยไม่ได้แล้วด้วยสิ ท่านจอมพลจะเป็นไปได้ไหมที่จะให้พวกข้าร่วมเดินทัพไปกับพวกท่านเพื่อให้กำลังใจต่อพวกท่าน เอ่อ คือข้า พ่อบ้านจั่วเจ้าแน่ใจหรือว่าพวกนั้นคือสำนักหุบเขาภูต เจ้ามีหลักฐานอะไรไหม นี่มันสำคัญมาก ถ้าพวกเราสุ่มสี่สุ่มห้าไปโจมตีราชวงศ์ทั้งเจ็ดโดยไม่มีหลักฐาน ทั้งอาณาจักรจะต่อต้านเรา ใช่แล้วข้าก็กังวลเรื่องนี้เช่นกัน เจ้าพอจะมีหลักฐานพิสูจน์ไหม ผู้อาวุโสทั้งตระกูลตายหมด เอ๊ะ พวกมันมาอย่างรวดเร็วและไม่เหลืออะไรไว้เลย นั่นแหละถ้าไม่มีหลักฐาน ข้าคงไม่ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะรวดเร็วเพียงใด แต่ตระกูลซันและไซหลงผู้อาวุโสตระกูลพร้อมลูกสาวลูกชาย ขออภัยด้วยครับ ณ จุดนี้ผมอาจจะพูดไม่ชัด ก็ถูกทิ้งไว้อยู่ ตอนนี้พวกข้าจับกุมเขาไว้ นี่ก็น่าจะพอพิสูจน์ เอิบคือ สายลับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชวงศ์โดยตรง คงใช้มาเป็นหลักฐานไม่ได้ บ้าชัดๆ ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากช่วยนะ แต่ถ้าข้าไม่มีหลักฐานข้าเองก็ทำอะไรมากไม่ได้เลย แต่ถ้ามีข้าก็พร้อมจะออกเดินทัพไปด้วยกันทันที และจัดการสำนักหุบเขาภูตได้ ข้าคงไม่สามารถโจมตีพวกราชวงศ์ทั้งเจ็ดได้หรอกนะ ไม่เช่นนั้นมันจะไปทำลายอาณาจักร ตาแก่มันหาเรื่องบ่ายเบี่ยง มันไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้ แต่ข้าต้องทำให้ตูกูและพวกมันขัดแย้งกันให้ได้ แค่ให้มีเรื่องกันสักนิดก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย พ่อบ้านจัว หน่วยสอดแนมรายงานมามีแสงประหลาด ไม่ทราบว่าเป็นอะไรลอยอยู่เหนือเมืองวินเกต อะไรนะ ท่านพ่อ เอ่อ อืม พวกเราไปดูกัน นั่นมันหยกสื่อสาร เฟิง เจ้าไปเอามาแล้วดูว่าใครส่งมา เปลี่ยนจากเฟิงเป็นเฟิง อะไรกันเนี่ย รับทราบครับ เอ๊ะ อะไรกัน เขาอยู่แค่นักรบขั้นห้า แต่บินได้เหมือนพวกชะตาฟ้า ไม่คิดว่าเด็กขนาดนี้จะมาเป็นพ่อบ้านได้ คงเป็นเพราะวิชาเช่นนี้สินะ ยอดเยี่ยมมาก หืม ฮึ ท่านจอมพลดูเหมือนท่านต้องการหลักฐานสินะ ดูนี่สิ <laughs> เอ๊ะ นี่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 มัน ใช่แล้ว สารจากสำนักหุบเขาภูตปราชญ์นิทานและหอโอสถ ส่งคำสั่งไปหาผู้อาวุโสของสำนักพวกเขา ว่ายังไงนะ เอ๊ะ